วันนี้เราจะผัดเต้าหู้เนาะเจ วันนี้วันพระ เต้าหู้นี่เราต้มไว้แล้วนะ ต้องต้มอย่าไปทอดมันจะแข็ง แล้วใส่เห็ดหอมสด ใส่ขิงอ่อนกระเทียม แล้วก็มีพริกไทย มีงาคั่ว คิโคแมน แล้วก็ไอ้เนี่ยสำหรับไอ้ pepper พริกไทย pepper ที่สำหรับใส่ไอ้ทำหมูพริกไทยกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ยที่จะราดแต่เราจะใส่ซอสอันนี้ด้วยเนาะใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งเนาะนี่เราตั้งกระทะไว้ร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาผัดกันนะพอกระทะร้อนนี้แล้วเราก็ใส่กระเทียม หอไอ้กระเทียมกับขิงอ่อนซอย ลงไปเจียวให้หอม เจียวให้หอมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องอื่นตามปรุงเครื่อง สำคัญที่สุดเลยกระเทียมต้องหอม หอมแต่ว่าเราไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไหม้นะ ไม่ใช่ว่าหอมจนแบบไหม้อะไรงั้นไม่ใช่ พอกระเทียมกับขิงหอมดีแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่เต้าเจี้ยวเนาะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป1ช้อนโต๊ะพอ แล้วเต้าเจี้ยวมันเค็ม ใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวพอ แล้วก็คนให้เข้ากัน เพราะกระเทียมเพราะว่าเต้าเจี้ยวเนี่ยเวลามัน คนไปกับกระเทียมกับขิงเนี่ย มันจะหอมมากเลยเนาะทำให้น่ากินขึ้น ถ้าเราไปใส่ที่หลังเนี่ยกระเทียมมันจะเหม็น เนาะเพราะบางคนก็จะเหม็นเต้าเจี้ยวอ่ะ นี่เราใส่ไปเลยเห็นไหม ผัดให้หอมเลย หอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาพริกไทยที่เราโขลกไว้เนี่ยใส่ลงไป วันนี้เราใส่พริกไทยขาวนะ ใส่พริกไทยขาวลงไปโขลก เดี๋ยวพริกไทยให้หอมหน่อย ใส่ให้หอมหอมใส่ให้หอมหอม เนาะ ใส่ให้หอมเลย แล้วเราใส่เห็ดสดที่เราหั่นแล้วลงไป เห็ดสด แต่เต้าหู้เราใส่ที่หลังได้เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยเราต้มไว้แล้ว เต้าหู้นี่ต้องต้มน้ำทิ้งไปเลยนะเพราะว่ามันเชื้อมาไงเราไม่รู้ใช่ไหม เพื่อความสะอาดเราต้มน้ำ ถึงจะทอดเราก็ต้องต้ม ก็ต้องล้างให้สะอาดแล้วมาต้มทีก่อนแล้วค่อยทอด แต่วันนี้เราจะไม่ใช้วิธีทอดจะใช้วิธีต้ม เราต้มไว้แล้ว แล้วตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงได้เลย เพราะเห็ดมันจะสุกง่ายใช่ไหม ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แต่เต้าเจี้ยวมันเค็มแล้วแหละ เพราะฉะนั้นที่คุณแม่แล้วก็ใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอ ที่คุณแม่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่ไอ้เนี่ยลงไป ที่สำหรับทำ <coughs> หมูหมักกระเทียมพริกไทยไก่หมักกระเทียมพริกไทยอ่ะเขาจะใช้ซอสตัวเนี้ย เนี่ย เขาจะใช้ซอสตัวเนี้ยหมักมันจะอร่อยมากเลย <coughs> แต่เรามาดัดแปลง ใส่อันนี้ซะหน่อย <laughs> ฝายังไม่เปิดเลย <laughs> เปิดฝาก่อนแป๊บนึงนะ เปิดฝาเสร็จแล้ว ใส่ไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ พอ เอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิม แล้วเราค่อยมาชิมเนาะ ชิมแล้วเราค่อยว่ากันใหม่ ในขั้นตอนนี้เราจะเติมน้ำลงไปเลย เติมน้ำลงไป เพราะเราไม่ได้ผัดแห้งเราผัดให้มันมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีน้ำคลุกคลิกทีนี้เราจะชิมได้เลย รสชาติสุดยอด รสชาติเขาสุดยอดจริงๆมันสุดยอดตรงเครื่องปรุงอ่ะ <laughs> มันไม่ได้สุดยอดตรงคนทำนะ พูดตรงๆนะอาหารเนี่ยถ้าเราใช้วัตถุดิบที่ดีๆทำเนี่ย มันจะอร่อยนะใส่น้ำลงไปอีกเพราะเรา ใส่บาตรเราจะต้อง ใส่ มันจะต้องมีน้ำหลายถุงหน่อย คนๆดูสิขาดรสอะไรเราเติมลงไปอีกเพราะเราใส่น้ำเยอะใช่ไหม หวานนิดนึงเราก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงพอและ ใส่คิโคแมนไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เจียวไม่เอาแล้ว เจียวมันเค็ม รสชาติกำลังดี เติมนิดนึง นี่ แซ่บลองทำดูค่ะลองทำดูได้เลยอร่อยจริงๆอร่อยมากๆเดี๋ยวพอให้เดือดนิดนึงเดี๋ยวเราใส่เต้าหู้ เกือบลืม นี่พริก เราต้องใส่พริกลงไปหน่อย เนาะ ให้มันเป็นสีสัน อาหารเนี่ย นอกจากอร่อยแล้วมันต้องมีสีสันด้วยเนาะ นี่เห็นไหม นี่แหละ ตอนนี้เราใส่เต้าหู้ลงไปได้เลยเนี่ย เต้าหู้ที่เราต้มแล้วเราก็หั่นไว้แล้วเนี่ยนะคะ ใส่กระชอนให้มันสะเด็ดน้ำ ค่อยๆหน่อยมันเละ ค่ะ น่าทานมากเลย เดี๋ยวพอมันจะเดือดนะ เราค่อยใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายลงไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยรอมันเดือดแป๊บนึง เร่งไฟหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไปวัดไม่ทัน <laughs> มัวแต่มาลีลาห้าห่วงอยู่เนาะ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงนะ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะ น้ำเต้าหู้ก็ได้ที่แล้วนะ ไอ้น้ำเต้าหู้ก็เข้าไปในเต้าหู้ได้ที่แล้ว นี้เราก็มาใส่นี่เลยนะ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายใส่ลงไป ให้มันรสชาติกลมกล่อม สูตรตายตัวไม่มีแม่แสนดีบอกแล้ว แต่ทำออกมาแล้วอร่อยจ้ะ ไม่ต้องกลัว ลองไปทำทานดูนะ อาหารมังสวิรัตินี่แหละ เพราะวันนี้วันพระเนาะ แล้ววันแม่ด้วย เราก็เลยทำบุญให้แม่เรา ญาติพี่น้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เทวดาที่คุ้มครองห้องนี้สถานที่แห่งนี้ คุ้มครองทั่วประเทศไทยทั่วโลก เทวดาฟ้าดิน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นธุลีดิน มารับด้วยกันหมดเลย นี่เห็นไหมคะ นี่น่าทานแล้วเห็นไหม นี่มีเห็ดด้วย เห็นไหม น่าทานมากเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ปิดไฟเลย ไฟเลย อย่าไปใช้เยอะไฟน่ะ สิ่งสำคัญ โรยงาค่ะ โรยงา โรยงาเยอะๆ เห็นไหมคะ ต้องโรยงาด้วย เห็นไหม ต้องโรยงาด้วย มันจะอร่อย